จับหอยแครง ราดซอสน้ำปลาแบบนี้เข้าปากโอปป้าไปเลย โอปป้าพากิน เมนูวันนี้ยำหอยแครง หอยแครงตัวใหญ่ๆน่ากินเบอร์ มามาชิมดูสิหอยแครงเกาหลีอร่อยไหม โอ้ เนื้อหวานหวาน จับหอยแครง ราดซอสน้ำปลาแบบนี้ โอ้เข้าปากโอปป้าไปเลย ว้า นุ่มๆอืมเหนียวเหนียว นึกนึก <laughs> ใส่พริกมันเผ็ดด้วย แล้วก็ใส่อะไรนะโซเซจี ผักกันชาย อืม แล้วก็หอมแดง มันหอมหอม อืม กินพริกด้วยมันแซ่บ ดูนี่ทุกคน ว้า ว้า อืม นี่ผักสดด้วยจ้า กินแบบนี้ได้ไหมครับ ห่อผักด้วยจ้า แซ่บปังมาก หอยสดมากจริงๆแล้วก็ตัวใหญ่เนาะ เอาหอยแครงยำแบบนี้ อร่อยอร่อย อืม ขออีกคำหนึ่งสิ ต่อไปเลย ว้า ไม่ต้องใช้ช้อนเนาะ หอยช้อน อืม ใหญ่อืม จุ่มจุ่มน้ำปลา อร่อยอร่อยหวานหวานหอยหวานหวาน ใช้มือไปเลย แซ่บคักแซ่บแน่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ โอ้โห ว้าว ว้าวอร่อยมากนะ หอยแครงกับน้ำยำเข้ากันเข้ากัน แซ่บแซ่บ ยำหอยแครงแบบนี้แหละถูกต้องใช่เลยอร่อยบอ แซ่บปังมา